ฮะมาบ่ได้เลยเรายังเราโชว์อยู่เนาะ
อ๋อยังพาพี่น้องอยู่ตลาดนัด
แต่อาการดีขึ้น
อำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นวันเสาร์ที่2 มีนาคมนะครับ
มาบ่แล้วอาหารมาบ้าน ในช่วงเดือนครึ่ง
ไปนอนอยู่ไหน
นอนอยู่อำเภอกุศลราช
ไปนอนอยู่อยู่พลาด ไปนอนอยู่พลาด
อันนี้คือผักหวาน ผักหวานภูพาน 50 บาท บ่แพง
บ้านหลังไงเนาะเจ้า
เอาหมกกำลังขายอยู่ครับแม่ค้ากำลังขาย
นั่นเดี๋ยวลูกเต้าเขาดี
ก็อยู่น้ำเดียวก็ลูกลูกก็มาอยู่นำ
กีฬาเขามาอยู่น้ำระบบ
โอ้บ่ได้ออกไปทำงาน
โอ้เฮ็ดจังไดเขาสิบ่ไล่โอ้
มาแล้วผู้หลามาอยู่
พี่น้องมาพ้อกันคุยกันซะก่อน
พี่น้อง
พี่น้องมาพ้อกันคุยกัน
ขายของเดียวกัน
โอ้ขายของนำกัน มักเพชรเท่า20 บาทบ่เพชร
แม่นครับ20 บาท
ถือๆเนาะ10 บาท20 บาท
มันคือแล้วมันเพชรเดียวนี่
มันหลายบ่ครับ
มันหลายแล้วก็
บักพริกเทิงเขาบ่พริกปากซองบ่
บ่แล้วบักพริกบ้านเฮานี่แหละ
เอาบ้านเฮาก็ปลูกได้
ที่แก้วนี่
บ้านเราสีแก้ว
แม่นครับว่า
อำเภอห้วยเพิงนี่บ่ ห้วย ผมว่ามันพริกกันเทิงเขาว่าพริกภูพาน บักพริกบ้านต้อนบักพริกบ้าน
โอ้อันนั้นฤดูฝนน่ะ
ของเฮาก็
อันนี้มันออกแล้วตอนนี้มันออก
ปลูกได้ อำเภอห้วยเพิงเนาะ บ้านเราสีแก้วพริก
ดีไปเรื่อย
สีเหลืองนี่คือแกง สีนี่คือใส่ตำบักหุ่ง มันสิบ่คือกันบ่ มันนัวกับเข้มบ่
มันรส
บ่คือกัน
หวานกับรสบ่หวาน
โอ้รสหวานกับรสบ่หวาน
นัวกว่ากัน
อันนี้คือเป็นขวด20 บาทบ่ครับ
บ่ได้จ้ะ20 บาทต้นทุนก็บ่ได้
เท่าใดแล้วบ่
ฟ้าเหลือง25
25
ฟ้าแดง30
30ฟ้าแดงสีนัวใส่ตำบักหุ่ง
จ้ะ
อันบ่เอาขวดมาเอาสดๆนี่ กิโลเท่าใดล่ะ
ก็มีโล50ถึง
50 บาทถึง80 บาทปลาแดกตวง นี่นะครับปลาแดกตวงปลาแดกตวง โล50ขึ้นไปเด้อ อันพี่น้อยได้ขวดก็ได้ครับ20 บาทก็3 25กับ30เอา พี่น้องไปแล้วบ่ครับ ไปแล้ว เอาขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ แม่ค้าปลาแดกตวง เอา กินข้าวกับหยังเป็นแต่กินน้ำแท้ครับ
มันก็ตำบัก
ตำบักหุ่ง
กินนำกันแม่ค่ะ
อาหารหลักตัวตำบักหุ่ง
แม่น
ขาดบ่ได้ กินแต่น้อยจนใหญ่ ขาดตำบักหุ่งบ่ได้กินยามใดก็แซ่บยามนั้น ตำบักหุ่งใส่ปลาแดกตวงๆนี่แห้งแซ่บนี่
บ่ได้กูมือนี่บ่ได้ได้
ปลาแดกขวดบ่
แม่น
ปลาแดกขวดปลาแดกขวด แม่ค้า แผงนี้กำลังกินข้าวด้วยครับเด้อ พุ่น แม่ค้ากำลังกินข้าว ขายดีนี่เป็นพวก มีหมดแหละครับอย่างนี้ครับอยู่นี่แหละขนม เป็นขนมของเพิ่นกำลังกินข้าวพูด เอา แซ่บๆด้วยกินข้าว
ขนมมันอีกก้อนเท่าไหร่
ตำบักหุ่งเอาขายพร้อมขายพร้อม20แม่ค้าขายขนม หิวข้าว <laughs> โอ้ผักถือได้ครับเด้อมาเอาเนี่ย บักเขือ10 บาทจานละ10 บาทหน่อยถือตัวนี้นะ เขือสดๆมาเขือสดๆมาเขือสดๆเอาแพงนี่แม่ค้ากำลังจัดพริกลง20 บาทเนาะ มันก็บ่แพงเลย20 บาท20 บาทไม่แพง ไม่แพงเลย20 บาทงามๆเลยนี่งามๆเลยชึบ คนหลายครับมื้อนี้ตลาดนัดนาคู คนหลายคนหลาย เบิ่งแม่ค้าไก่ทอดกันนะผ่านไปเมื่อกี้นี่ แม่ค้าไก่ทอดมาผู้เดียวคือเก่าบ่ครับบ่ แม่ค้าผู้นี้สิมาผู้เดียวได้ที่ทอดเองขายเอง ทอดเองขายเอง ทอดเองขายเอง นักเลงพอ
วันนักเลง
<laughs> นี่นะครับเด้อนะวิธีทอดของแม่ค้าเพิ่น ตัวบักใหญ่ตัวเท่าไหร่ล่ะ
ละ30 บาท
30 บาทไก่ทอดได้ครับเอาแม่ค้า
ได้ตังค์หรือยังคลิปเรียว
แม่ค้าโอ้เป็นตาแซ่บจังเลยไหม
จ้าตูดไก่ตีนไก่เท้าไก่
ขา อันนี้ขายดีเลยครับว่างเป้าเลยนี่จานนี่เอานี่ ขาไก่พวกนี้แหละเอา
เอาโครงไก่อันหนึ่งจ้ะ
โครงไก่หนึ่ง 30 บาทครับ
30 บาทจ้า
เอาผู้ซื้อ ขายดีขายดีนะครับแม่ค้าขายดีได้นี่ บักพริกของเฮา หมากพริก พริกสวนพริกสวน พริกสวนบักเขือสวน ปลูกเองปลูกเองทั้งหมดอยู่นี่ ปลูกเองปลูกเอง มาตลาดนัดวันเสาร์หน้าคู่ นี่ตลาดขายอย่างคือเปิดเพลงมวนเลย
สวัสดีค่ะพี่น้องปองป่าย
สบู่ค่ะ สบู่นะคะ
สบู่บ่
สบู่โน่นมะนี่นะคะมะนาวสดผส
ค่ะสบู่นวลมณีค่ะ
พี่น้องป้องไป
มน้ำผึ้งโรคโสมสมานแผลรักษาสิวแก้คันจะเซอ
วิทยุว่าพี่น้องป้องไปสบู่บ่ละ
ค่ะสบู่
ร่า
ก้อนเท่าไหร่ครับ
นวลมณีนะคะ 35 ค่ะ
เกินเป็นหูดเป็นตุ่มเป็น
ก้อนละ 35 บาท
35
ติ่งกลิ่นหอมมะนาวสดค่ะของ
สรรพคุณอย่างแน่ละบัดนี้
ขั้นเป็นตุ่มค่ะ
หลายหลายค่ะของนุ่ม
โอ้เป็นขั้นเป็น
เชื้อ
นะคะ
ตุ่ม
รา
สะอาด
เชื้อรา
แมนค่ะแมนเป็นโต
สดชื่นค่ะ ลดความหมอง
หาย
แห้งค่ะหายค่ะ
คล้ำแก้สิว
35 บาทก้อนหนึ่ง
หน้าและหลัง
100 กรัมค่ะ 3 ก้อน100 นะคะ
ลดตุ่มลดติ่งตามข้อตามนิ้วมือนิ้ว
โอ้ 3 ก้อนร้อย
แมนค่
เท้าตาม
35 บาท3
ะ
ก้อนร้อย
ร่างกายค่ะรักษาไม่
ร่วมกันได้ค่ะ
เอาเป็นผดเป็นพื้นเป็นขั้นหาย
หายค่ะลองมาใช้สบู่โน่นมานี่นะคะแห้งใสแห้งขาวแห้งใส
แมนแมนค่ะติดแต้มมือแท้จ้า
แห้งใสแห้งใสแห้งสะอาดนะคะของหลายหลายค่ะกลิ่นหอมหอมค่ะลองมาใช้
หาย เอามาเด้อตลาดนัดหน้าคู่ วันเสาร์อำเภอเขาวงมีขายมาหา
จ้าจ้า
เบิ่งนะคะ
แม่ค้าคนสวยสวย
ไม่ค่ะสวยค่ะไม่ค่ะก็ใส่สบู่ได้ละค่ะ
สวยสวยสวยแม่ค้านี่สวย นะครับเอามาอุดหนุน
แม่ขนมสบู่
สบู่สบู่
มะนาวโซนหอมหอม
แม่นางแม่บักขามหวานบ่
จ้า
ขามหวาน
หวานจ้า
ถุงละเท่าไหร่ครับนี่
ถุงละ100ถุงละ50 จ้า
โอ้ 150เด้อ ถุง150เอาขามหวานขามหวาน ตลาดนัดนาคู เอาประเภททอดนะครับเป็นกล้วยทอดขนมทอด อันละ20 บาท20 บาท20 <laughs> บาทบ่ละ20 บาทเด้อคุณกำลังทอดครับ ขนมเฟี้ยนไฟ หลายๆแนวครับตลาดนาคูนี่ ยังมี นี่ของเฮาผ่านบ่ได้
ค่ะ
หนังแห้ง มัดละ80 80 บาท ของสกลนี่ล่ะบ่ สกลนครบ่
ค่ะ
สกลนครหนังแห้ง มาเป็นลัง ตลาดนัดนาคูนะครับเอาจะได้หนังแห้ง80 บาทครับถือว่าถูก มาหาน้องคนนะครับขายทุกวันเสาร์ ขอบคุณหลายละ นี่แผนกกล้วย20 บาทถือๆนะครับเด้อแผงนี่ก็ถือ พริกถือ
มีตัวอย่าง
มีทุกอย่างเลยแม่ มีทุกอย่างนะครับ มีทุกอย่าง อยากได้ยัง
น้ำเก๊กฮวยเย็นๆไหมครับ หัวละ10 บาทค่ะ
กระติกเก๊กห้วยบ่เนี่ย ข้าวโพด20 บาทเนาะถูกเด้อถูก เอาแม่นหยังคือใหญ่ครับตัวนี้
ตูน
บักโตน <laughs> บักโตนมีทุกอย่างบ่
ดีไหมครับ
ผักแตง
บักแป้ง บักโตนบักแป้งฟักแป้งแตงกวามานี่มีทุกอย่าง มาหาคุณแม่เพิ่นเด้อนี่ทุกอย่าง ถูกๆขอบคุณหลายแม่ เอานี่ก็
ไอ้ยังกระเทียมได้ยังเดียวนี่ ได้ยังได้พริกคนละเพชรเดี๋ยวซื้อยังหลายเลย
ของเฮาก็มีทุกอย่างบ่
หมูหอม
เรากำลังคุยกันครับพี่น้องพ่อกัน
กินหมูเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีทุกอย่างคือกัน
ครับ
ลาบก้อย
ลาบก้อยครับ
ลาบก้อยซอยแซ่
ลาบก้อย
50 บาท ก้อย50 บาท ลาบ50 บาททุกอย่าง50 บาทขึ้นไปต้ม50 บาท นี่บ่
ต้มขม
ต้มขมอยากได้ขมซ้ำใดบอกมา แมนบ่ ขม
แม่นครับแม่นครับ
อยากได้ขมซ้ำใดให้บอก
ผมทำได้สั่งมาเลยครับสั่งได้สั่งได้ครับ
สั่งมาเลย ขมสั่งได้ <laughs>
ผมสั่งได้
ผมบ่เอาเรื่อง
ตายบ่เอาเรื่อง
ผมตายบ่เอาเรื่อง มีบ่ขมจนกินบ่ได้ ได้บ่สั่งขมจนกินบ่ได้
นี่ครับ
ได้คือกัน
ได้คือกันได้เมื่อครับ
เอาขมจนกินบ่ได้ก็ได้ครับสั่งได้
แต่ว่าสั่งมา แต่ว่าสั่งมา
มาหานี่พ่อค้าลาบก้อยลาบก้อย
เฮ้ย เก็บตังค์
เอาขอบคุณหลายเด้อพ่อค้า
เก็บตังค์กับยายมาให้หน่อย
พ่อค้าขมขอบคุณหลายเด้อ
ครับ
สั่งได้
ครับสั่งได้ครับสั่ง
ขมสั่งได้
ผมสั่งได้
ขมสั่งได้ เอา เป็นแต่แซ่บอยู่ครับของเรานี่ผักเด้อครับเด้อ นั่งอยู่แปะดิน แม่นหยังของเฮา
โอ้บักฟางหวานครับ
เพิ่งออกเนาะ เริ่มออกเนาะบอกฝางเนาะ
ครับซิมครับ
กิโลเท่าไหร่ล่ะครับ
โล40ครับ
40 บาท บ่แพงตัวนี้
ครับ
บักฝางหน่วยใหญ่ๆกลมๆเลย เอาผู้ขายกับซิมไปนำบ่
กินไปนั่งครับ
กินไปนำ
ครับ
หิวข้าวแล้ว
หิวเขาแล้ว อันนี้ว่าหวานนะ
<laughs> จากไสครับนี่
ดูฟ้านนี่ครับ
โอ้ภูพานมาปางภูพานนะครับเด้ออำเภอภูพานเนาะจังหวัดสกลนครออกแล้วเด้อ
ครับ ครับ ครับ
กิโล40 บาทบ่แพงครับมะปรางหวานนะครับ
ครับ
หวานหวานนี่ครับแซ่บๆหน่วยใหญ่ๆเลยกลมๆนะครับ
ครับ ครับ ครับ
กับบ่ หลายเนาะทั้งภูพานเฮาเนาะ
ครับผลไม้เริ่มสิหลายอยู่ครับ
เริ่มแล้วเริ่มสิหลายแล้ว
ครับ
ซึ่งเขานี่ครับ บางทีไทยกรุงเทพเนาะเพิ่นเคยว่าเอาเทิงเขานี่บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่ได้หยังกินหยัง
อืม
เป็นตาบ่มีแนวกินโอ้ยบ่แม่นนะครับเทิงเขานี่อุดมสมบูรณ์
ครับหลายอยู่ครับ
ผลไม้หลายเด้อพวกหวายพวกมะปรางนี่ละเนาะ
ครับ คนปลูกหลายอยู่ซุมื้อนี่ครับ
หลายถือว่าอุดมสมบูรณ์ละภูพานเนาะ
ครับ
อุดมสมบูรณ์นะครับ
ฟางหวานครับได้ครับ
มะปรางมะปราง มะปรางเลยคุณยายซิมเลยคุณยาย
เอาซิมครับให้ซิมครับครับ
พ่อค้าใจดีเด้ อย่างผ่านบ่ได้
ครับ
คุณยาย
ความเจริญจ้ะ
พ่อค้าที่ใจดีคุณยาย
รวยวันรวยคืน
คุณยายมาตลาดบ่ครับบ่
เออ
เอาคุณยายอยู่จักปีแล้ว
อันนั้นน่ะ
อืม
สามเดียวออกเรียนมือเดียวเขาได้90ข่อยไปได้88
โอ้บ่ครับบ่
เออเขาเอาสาธุโตข่อยว่ามาหลายโพก
อืม
กันจะโหย16 ปีพุ่นเดียวนี่ว่า
โอ้บ่
อันนี้ได้
<laughs> คุณยายแข็งแรงเลยเนาะ
ข่อย
ยอไปเลยอืม
ญาติ ข่อยญาติตาย เพราะว่าว่ามล่ะข่อยยังบ่อยากตาย
อืม
จากยอลงมา 16 ปีแล้วคุณยายว่า
อ๋อ 16
ซีมึงครับซีมึงกัดเบิ่งมานี่
เขา ชิมมือหวานดีจ้ะ
หวาน ครับ
เออหวานขึ้นจากของขายโลก
เออคุณยายว่าหวานคือเจ้าของขาย
โอ้ยหวานคือเจ้าของขายอยู่
เจ้าของขายนี่หวานบ่คุณยาย <laughs> โอ้คุณยายอายุ90 ปีเลยครับมาตลาด มาตลาด คุณยายว่าอยากหย่อลงจาก16 ปี <laughs> คุณยายว่า
อันนั้น
หูยังดีเลยหูยังดีผมบอกเดี๋ยวกันคุณยายได้ยินเลย
คอย คอยตัด คอยตัดฟืนแม่ลำไย
เออ
เมื่อโกกหนึ่งกับสองช่อง
อืม
ตัดแล้วแล้วอันเป็นหอดเป็นหอดไว้เลย
อืม
คอยเป็นหน้าตัด10ต้นไม้กันหิน
ครับ
อันไม้ไผ่สามกอ
อืม
คอยค้นไว้ใส่ตะกร้า
อืมโอ้คุณยายแข็งแรงเนาะ
จ้างอัน จ้างเขาบัก500กล้อง
ครับ
1500ข่อยค้นลงตะกร้ามาแล้ว
คุณยายเอา
ข่อยเฮ็ดไปนี่ล่ะ บ่ตายดอกสิ
โอ้ โหยายดีได้ผมเว้าได้ยินเลยนี่ได้ยิน
โอ้ก็ดี
ดี
แต่ตาบ่อยากคักก็ดอก
โอ้ตาบ่จากบ่ได้เนาะคุณยายเนาะ
ชีวิต
เอา มาตลาดคุณยาย
เมื่อนั้นเราค่อยซื้อเป็นหลายหลายเลย
สตรอเบอรี่
เพราะเลยหาบ่โทษเจ้าโทร
สตรอเบอรี่เจ้าเดิมมั้งนี่เนาะ
ไอ้ผัว
เจ้าเดิม
ต้อยเมื่อได้หลักกันลั่นหาเราไม่เห็นศูนย์ทาง
เออ เจ้าเดิม
หลายเยอะฝากไปให้หลาน
บ่ได้ขายหยังก็
สายไหม
บ่ได้ขายบ่บ่ได้เอามาบ่
ค่ะมีแต่สตรอเบอรี่ค่ะวันนี้
เอา ไปนอนสบายอยู่พุ่นล่ะพ่อค้าสายไหม บ่ได้เอามามื้อนี้
ค่ะเอาไหนคะ
บ่ได้เอามามื้อนี้ สายไหมบัวขาวจำได้อยู่ โอ้บ่ครับบ่
อันนี้150ครับ
เอา150มา เอาสตรอเบอรี่ครับขายสตรอเบอรี่ได้ตามป้ายตามป้าย กำลังขายครับ เนื้อแห้งครับส้ม เนื้อแห้งส้ม เนื้อ วัวเผา200อันนี้เป็นส้มวัวเผาบ่
บ่จ้า
งัวเนื้อใหญ่เนาะเอา โอ้เฮ็ดส้มบ่ได้มันต้องเอาไปมันเล็กน้อยมันน้อย เอา10 บาทห่อละ10 บาทนะครับเด้อ เป็นตองจักบาทครับ
20 บาทจ้า3 ตอง 50จ้า
3 ตอง 50 20 บาทขายถูกตัวนี้เนาะ ขายถูกเด้องัวน้อยพอเอามาหาเนี่ยครับแม่ค้าเพิ่นอยู่นี่ละ ตลาดนัดวันเสาร์เพิ่นหน้าคู่ยังมันเสาร์ เอาขอบคุณหลายๆเด้อแม่ค้าเด้อ
คือไปเห็นพากันหิวยัง
โอ้โอ้ โอ้ บ่เห็นโคตรอะไร ตามมุม
ไปยาง เดินค่ะ
พ่อค้ายืนนี่ขายดีแท้นี่
ครับมาขายปลานี่นะ
เดินก่อนเดิน
โอ้ขายปลาบ่ปลาหยังล่ะครับ
ปลาหน้าปลาหน้าพุ่นนะ
ปลาหน้าปลาหน้าที่ปลาตาบ่
ครับแม่น ปลาหน้าที่ปลาตา
<laughs> ขายเป็นตัวหรือเป็นโล
เป็นโล
โลตัวใดล่ะของเฮา
โล150
150ปลาคอใหญ่
ปลาหน้าดูดสาดูดน้อง
ปลาคอสะปลาคอบ้านเฮาปลาคอทุ่งนาปลาคอย่ามเกี่ยวเขาแล้ว
ครับครับครับ ครับ ครับครับแม่น
ดูดสะ
ครับดูดน้องดูดสา
ดูด หนองดูดสะ
ครับ
ยืนขายเลยมื้อนี้
เมื่อนั่งนั่งเจ็บเอว
เมื่อยนั่งยืนมือขายมาน้ำกัน
อันนี้
มาน้ำกันกับยายบักพริกบักเผ็ด10
ยาย
บาท20 บาทบักพริกถือตัว10 บาท
ครับ
เอา ยืนข้ามเดียวปานเลข4บาท
เจ็บเอวเจ็บเอว
<laughs> เย็บแอว เอาขอบคุณหลายๆเด้อพ่อค้า
ครับครับครับเอาขอบคุณหลาย
มาจากไสล่ะครับมาจากไส
อยู่บ้านหวานมันม่วงมันหวานอยู่คู่เขา
โอ้บ้านหวานบ้านม่วงบ้านหวานบ้านม่วงเพื่อนหน้าคู่เฮานี่แหละเนาะ ผู้ซื้อคุณหมอบ่คือได้หลายเท่นี่
โอ้ค่ะ
โอ้คุณหมอได้หยังไงครับป้าโถฟักซี่ตัวนั้น
ได้หลาย ผักบ้านเฮา
ฟักบ้านเฮาเนาะ
ปลอดสารพิษ
เอา คุณหมอครับคุณหมอมาตลาดนัดเอาขอบคุณหลายครับคุณหมอ